ไปยังมันเดมานะ
สวัสดีครับผม มาพบมาพ้อกับผมอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ ผมสิลงคลิปวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ มื้อนี้เป็นวันหยุดครับ บ่ได้เฮ็ดงานครับมื้อนี้ ก็เลยเอามาเกี่ยวข้าวอยู่นา สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทางต่างประเทศนำครับผม ทาง สปป.ลาว นำครับผม ไปเกี่ยวข้าวกับผม เดี๋ยวเลยครับผม เชิญครับ โอ้ หญ้าก็หกตึงนะครับเนาะ เบิ่งข้าวก็งามๆ ครับพี่น้อง ปีนี้ แต่ว่าไคกว่าปีกายอยู่ครับ แต่ว่าหญ้าคันแทนี่บ่ได้ตัดครับ ตัดแต่อยู่ หญ้าแต่อยู่โรงงาน หญ้าคันแทนานี่บ่ได้ตัด หกตึงอยู่ครับ โอ้โห ตกหลุมครับ ตกหลุม
ว่าสิเจ้าเกี่ยวข้าวสักหน่อยเว้ย โว้ย ว่าไปว่ามาเลย
นี่มีสัตว์ประหลาด
ว่าหยัง
ติ้ว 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 ติ้ว
นี่ดูพ่อใหญ่ฮะ อันนี้
ตอนนี้เราค้นพบสัตว์ประหลาดตัวใหม่นะครับผม <laughs> สัตว์ประหลาดตัวใหม่มาแล้ว ติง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  นี่คือสัตว์ประหลาดตัวใหม่นะครับ
ยาย เกือบม่วงเข้าบาดแล้วยาย
หนอนผีเสื้อนะครับ ตอนนี้หนอนกำลังคาบสองคนนี้นะครับผม โอ้โห หนอนกำลังรัดสองคนนี้ ยาว จับหนวดมันเล่น มันก็ห้อยต่องแต่งอยู่นี่ <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลยครับเนี่ย ไม่เห็นมีอะไร มันเป็นหนอนผีเสื้อนะครับผม ตอนนี้มันห้อยต่องแต่งอย่างนี้ เราก็จะไปปล่อยมันกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับผม ไปครับผม ไปแล้ว ไปปล่อยมัน มื้อนี้ก็เกี่ยวได้บ่หลายไฮ่ครับ มื้อนี้สองสามไฮ่ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่ติดตามเนาะครับเนาะ แล้วก็ผู้ที่กำลังสิเริ่มติดตาม หรือว่าติดตามแล้วเนาะครับเนาะ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อ แล้วก็กดติดตามให้ผมนำแหน่ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ